โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีกับคุณทุกคนทุกท่านกันนะจ๊ะวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม ไก่ชนจากค่ายพีจีนังเองนะจ๊ะคุณจ๋าไม่รู้ว่าไก่ไหนจะชนะ เริ่มกันเลยดีกว่าไม่รีลงรีรอรีอะไรเลย เฮ้ย มาเดี๋ยวจะมาไปดูตารางการจ่ายของเขาก่อนเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น scatter นะจ๊ะคุณจ๋าอันนี้ก็จะเป็นตัววาย อันนี้เห็นปะนี่ สองตัวนี่ก็ตัวนี้มันจะแพงสุดเลยเพราะว่าดูดิแปดสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบอันนี้ตัว ก็ ห้าสิบสามสิบยี่ห้า ยี่สิบ อันนี้จะเป็นตัวแพงที่สุดนะไม่รู้ว่า สีแดงหรือสีขาวนะจ๊ะเฮ้ยนี่ไม่ แดงม่วงเหรอไม่รู้ดูไม่ออก แค่นี้แหละคุณไม่มีอะไรมากซื้อฟรีไม่ได้ scatter สามตัวถึงจะเข้า feature หรือว่า free game แค่นี้นะจ๊ะตัวคุณก็มีโอเคมา เริ่มเลยดีกว่าไอเราเป็นคนที่ไม่รออยู่แล้ว เริ่มเลยดีกว่า มาเปิดให้ไปยี่สิบอืมไม่ช้า ช้าทำไมมาพายไปหนึ่งที อ่ะสิหมุนบัดใจบ่ อ่า สิหมุนสิครับอุ้ยเน็ตคนดู เน็ตมันไม่ดีไอแล้วก็ไม่รู้จ้าขอรีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะไม่ว่าอะไรกันนะจ๊ะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีอ่ะ เบรกยี่โซนยี่สิบ ได้ปะ อุ้ยค้าง เกมมาค้างอ่ะคุณรู้จักคอรี่ครั้ง เผื่อจะได้เผื่อจะได้ ฮะ เข้าเกมมาก็ scatter เข้าเลยอ่ะ งงไปหมดแล้วจ้าคนดูประเด็น ไอเรางงไปหมดแล้ว ด็อกเตอร์จังหวัดนี้มาไหมจ๊ะ จังหวัดนี้มาสามร้อยหกสิบบาทจ้ะคนดูจ้ะ จังหวัดนี้มาห้าร้อยสี่สิบ อุ้ยกองโตมาเฉยเลยแปดร้อยยี่สิบแปดบาท คือยังไง มันคือยังไง โอ้โหคนดูจ๋าจำวันนี้มาสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทอุ้ยแตกดีจัดโอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดบาทโอ้ สุดยอดรูเพียบ ปาฮาฮัดคุณดูจังหวัดนี้ไม่เก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท อ่าฮะเงินรางวัลเมกาดก็มาแล้วจ้าเก้าร้อย เจ็ดสิบสองบาทจากคุณจ้าโอ้โหหายใจไม่ทันละ แฮ่เงินรวมหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบบาทคุณดูจ๋า โอ้โหคือไอเรางงเลยนะเกมมาค้างแล้วก็เข้ามาปุ๊บก็ scatter แล้ว ฟรีเข้าเลยนะจ๊ะก็เลย ตามนั้นแหละ โอ้โห เย็ดเท่ เย็ดเท่สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปดบาท โอ้โหลูกแม่ กองโตกองตังก็มาเฉยเลย มันคือยังไงอ่ะโอ้โห ลูกแม่ ลูกแม่ มาหน่อยสิคะ มาหน่อยสิคะโอ้ยลูกเพเออทุย อ่าจังหวัดนี้ไม่หนึ่งเท้าไรก็ไม่รู้ละ ไม่ทันนะมันเตะรัวๆเลยอ่ะคุณนูว่าปะ มันเตะรัวๆเลยอ่ะไอเราไม่ทัน ดูดิแม่งแม่งโคตรสุด โคตรสุดเลยนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะไทยพายุหรือพาละ ดูท่าทาง พายุเงินแน่นอน แน่นอนจ้าไม่ผิด โอ้ยด็อกเตอร์มา ขอต่อที่สิบหมุนแล้วกันนะจ๊ะคุณจ๋า ต่อกันที่สิบหมุนนะจ๊ะด็อกเตอร์เออไม่สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ อ่าคุณดูจ๋าไม่สี่พันเจ็ดร้อยเท่าไหร่ไม่รู้แล้วดูไม่ทัน อ่าคุณดูจ๋าเงินรางวัล super mega นะคุณดูนะแปดพันห้าร้อยสิบสองบาท โอ้โหสุดจับปรับบอกเลยจ้าสาว ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์คนดู แม่งมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า คือยังไง มันคือยังไงสเกตุ้ยมาเฉย ฝั่งไหนจะชนะก็ไม่รู้นะดูดิ อือหือ โคตรโหกบอกเลย บอกเลย สีขาว สีขาว มาแล้วมาแล้ว ฝั่งไหนจ้าสาว ลุ้นกันไปลุ้นกันมาเลยนะจ๊ะ ลุ้นกันยาวๆเลยนะจ๊ะคุณนุจ๋า มันต้องลุ้นอ่ะฮะเงินรวมสามสิบสองฮะ ฮะ อะไรอ่ะหมดแล้วเหรอ โอ้ยคนดูคนดูจังหวะนี้มาหนึ่งร้อยแปดสิบอุ้ย ป้าฮะ ก้มโตไหมสองพันแปดร้อยสี่บาท โอ้โหย ป้าดคนดู จำวันนี้ไม่เก้าสิบหกบาทจ้าสาว สาวไม่สองร้อยเก้าสิบสี่บาท อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ห้าร้อยห้าสิบแปดบาทคนดู มันใช่เหรอ อุ้ยไม่เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท คือยังไง โอ้ยก้อนโตมาเฉยเลยเงินเรา super mega นะจ๊ะคุณจ๋าห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้าบาท อุ้ย โอ้โห โอ้โหไม่สี่บาท โอเค ไม่สามร้อยหกสิบบาทคนดูไม่สองร้อยบาทนะจ๊ะ เออ ไม่เก้าร้อยบาท อ่าฮะไม่ยี่สิบสี่บาท เยไทยเยไทยจ้าไม่เก้าสิบหกบาทคนดูคือยังไงไม่ห้าร้อยสี่สิบโอ้ยไม่สองร้อยบาท อี ก้อนโตไม่สองพันหกร้อยสามสิบแปดบาทคนดูจ้า โอเคไม่สองร้อยสามสิบหกบาท โอเคค่ะทุกคนจ้าวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเลยนะจ๊ะใครเข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งกันให้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะไปเลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า